สวัสดีค่ะ ตอนนี้พบกับน้ำตาลนะคะ ตอนนี้น้ำตาลอยู่ที่เช็คอินสมาร์ทคาร์นะคะ วันนี้น้ำตาลจะมาแนะนำ Honda Jazz GE Auto VTEC ปี 2012 สีส้มนะคะ ถ้าถามว่าน้ำตาลเนี่ยอยากได้ไหมตัวเนี้ยอยากได้มากๆ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมรายละเอียดพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เรามาเริ่มดูรายละเอียดคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเดิมๆ จากโรงงานไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย พร้อมเบรก ABS และ Airbag 2 ใบภายในเดิมๆ เลี่ยมๆ สวยๆ เลยค่ะ รายการแต่งรถคันนี้นะคะ ก็จะมีล้อแม็ก CE 28 สีเทาเมทัลลิก และยางลาย AD08 ซึ่งเป็นของเบิกใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ภายในตัวรถแล้วนะคะ สังเกตง่ายๆเลยที่จะเห็นเนี่ยก็คือเกจวัดดิฟฟี่ 6 ตัวนะคะ แล้วก็จะมีปุ่ม control พวงมาลัยนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ H แดงสวยๆนะคะ แต่เอ๊ะน้ำตาลสังเกตเห็นว่า ไมล์รถเนี่ยเพิ่งวิ่งไปแค่ 69,000 เอง ซึ่งมันเป็นไมล์ที่น้อยมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจหรืออยากเข้ามาดูเนี่ยก็เข้ามาชมได้ก่อนเลยนะคะ ใครที่สนใจ Honda Jazz สีส้มคันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจอยากเข้ามาขับ หรือว่าอยากเข้ามาชมตัวจริงเนี่ย ก็มาที่เต็นท์เช็คอินสมาร์ทคาร์ได้เลยนะคะ คลิปหน้าเราจะมารีวิวรถคันไหนอีกก็ฝากติดตามและฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ วันนี้น้ำตาลขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย